ตรวจสอบราคาทองคำกันก่อน ซึ่งวันนี้ครับหลังจากประมาณวันศุกร์ที่แล้วนะครับมีการปรับตัวลดลงไปนะครับเราได้เห็นว่ามีแรงซื้อรับกลับเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังคงยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญอย่างแข็งแกร่งทีเดียว แต่ว่ากรอบค่อนข้างแคบทีเดียวนะครับกลยุทธ์เอาอย่างไรดีมาตรวจสอบพร้อมกันผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยพร้อมกันนะครับกับทางด้านของคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Futures ครับคุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะคุณพัชรดลสวัสดีค่ะ
ครับคุณฐิภาครับก่อนอื่นทองคำครับวันนี้เราได้เห็นว่าครึ่งวันเช้าแกว่งตัวค่อนข้างแคบๆทีเดียวนะครับประมาณห้าเหรียญด้วยกันครับตรงนี้ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่บ่ายวันนี้ประเมินสถานการณ์ยังไงดีครับ ครับคุณฐิภาครับ
ค่ะสำหรับทองคำในวันนี้เองนะคะก็คือถือว่ายังขยับไม่มากอย่างที่คุณภัทรดลบอกนะคะโดยที่กรอบวันนี้นะคะแนวแนวรับเนี่ยอยู่บริเวณ
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ส่วนแนวต้านนะคะบริเวณ
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผมตรงนี้สถานการณ์มองว่าตลาดกำลังรอความชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมครับเช่นรายงานการประชุมของเฟด
ค่ะณตอนนี้เองนะคะ สถานการณ์ที่ยังต้องติดตามนะคะ ก็คือยังเป็นประเด็นในเรื่องของการที่ government shutdown นะคะ หรือว่าการประกาศปิดหน่วยงานบางส่วนของรัฐบาลเองนะคะ ทำให้อย่างวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็ไม่มีการประกาศตัวเลขต่างๆ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยค่ะ ก็คือตัวราคาทองคำเองก็ยังรอข่าวตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งในเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็ในช่วงประมาณ กลางสัปดาห์นี้จะมีการรายงานนะคะ ผลการ ประชุมของเอ่อเฟดที่มีการประชุมในรอบที่แล้วนะคะ สำหรับกลางสัปดาห์นี้ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่เป็นไฮไลท์ของเดือนนี้เลยก็คือในช่วงประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็จะมีการประชุมของสิ้นเดือนนี้เองก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ก็คือว่าจะส่งผลเกี่ยวกับในเรื่องของการตัดสินใจจะมีการคง คิว อี หรือว่าการปรับตัวลด คิว อี นะคะ ซึ่งเรามองว่าก็คือถ้ารอบนี้เอง government ยังชัตดาวน์อยู่เนี่ยค่ะ อาจจะส่งผลทำให้การปรับลด คิว อี ในช่วงสิ้นเดือนนี้เป็นไปได้ยากนะคะ เลยยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่ยังกดเอ่อไม่สามารถกดดันตัวราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงไปได้ แต่ถ้าเรามามองอีกแนวอีกแนวหนึ่งนะคะคุณภัทรดลก็คือในแนวทางเทคนิคเองเนี่ยค่ะ
ครับผม
เรามองว่าโอกาสในการปรับตัวลดลงยังมีอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังค่ะ โดยที่แนวรับที่สำคัญที่ไม่ควรหลุดก็คือที่แนว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพราะว่าถ้าราคาทองคำเองหลุดแนว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ โอกาสที่จะลงไปทดสอบจนถึง หนึ่งพันสองร้อย ยังมีค่ะ
ครับผมคุณฐิภาครับกับการเปิด long position แหละครับเพราะวันนี้มีการย่อลงมานิดหน่อยนะครับประกอบกับตัวของค่าเงินบาทครับวันนี้เราเห็นสัญญาณในการอ่อนค่าขึ้นไป สามสิบเอ็ดบาทสามสิบเจ็ดสตางค์นะครับตรงนี้ค่อนข้างหนุนราคาทองคำเมื่อเปลี่ยนกลับมารูปของเงินบาท
ค่ะยังแนะนำว่าถ้ามีการ rebound ขึ้นไปยังแนะนำให้ take profit นะคะในช่วงนี้โดยที่บริเวณ
ครับผม
take profit ค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญค่ะ
ครับผมได้ครับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เองแหละครับวันนี้ประเมินสถานการณ์ยังไงดีครับ
ค่ะสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ เองนะคะ โอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าระมัดระวังก็ยังแนะนำทำกำไรออกมาก่อน โดยที่แนวต้านนะคะ อยู่ที่บริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบ จุด ส่วนแนวรับอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ จุดค่ะ
ครับผมได้ครับคุณฐิภาวันนี้ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับครับคุณผู้ชมครับและนี่คือภาพรวมการลงทุนในทองคำนะครับวันนี้ยังคงแนะนำนะครับจากฝ้าฝั่งของ วาย แอล จี จับตาสองประเด็นสำคัญด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของการพิจารณางบประมาณ government shutdown นะครับและอีกหนึ่งประเด็นประมาณกลางๆสัปดาห์นี้จะมีการประกาศนะครับรายงานการประชุมของเฟดครั้งก่อนก็ต้องติดตามนะครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเพราะจะเชื่อมโยงไปสู่การพิจารณา คิว อี ประมาณช่วงปลายเดือนนี้นะครับกลยุทธ์วันนี้ครับแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญนะครับโดยแนวต้านที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า และ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เป็นจุดนะครับให้คุณผู้ชมที่มีการ hold long position ปิดสถานะนะครับเพื่อลดความเสี่ยงและ take profit ออกไปเพราะแนวโน้มขาลงยังคงมีโดยยังมีจุดวัดใจอีกจุดหนึ่งนะครับแนวรับไม่ควรจะหลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนั่นเองนะครับนี่คือภาพที่นำมาฝากกันเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำนะครับสำหรับตอนนี้ครับเรามาดูกันบ้างดีกว่านะครับภาพรวมการลงทุนเส้นเด็กกับแนวโน้มของภาพทางเทค